I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงส์แดงเมื่อยังไงสโมสรโรม่าทนแรงตึงไม่ไหวแล้วตั้งค่าตัวนิโคโล ซานิโอโลไว้ที่ราคา 53 ล้านปอนด์หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวออกมานะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของนิโคโล ซานิโอโลปีกซ้ายดาวรุ่งในวัย 20 ปีของสโมสร IS โรม่าและก็ได้ติดต่อทับทามไปยังสโมสรหมาป่าแห่งกรุงโรมไปบ้างแล้วถึงการในการซื้อตัวนักเตะพรสวรรค์สูงรายนี้มาร่วมทีมในอนาคตและในวันนี้ทางสโมสรโรม่าก็ได้ประกาศค่าตัวของนิโคโล ซานิโอโลออกมาแล้วว่านักเตะรายนี้มีค่าตัวอยู่ที่ 53 ล้านปอนด์นะครับ ตามการรายงานจากสื่อในประเทศอิตาลีระบุว่า ลิเวอร์พูลกำลังจับตามองนิโคโล ซานิโอโลสตาร์ของโรม่ารายนี้อย่างใกล้ชิด นั่นเพราะลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงเข้าสู่ทีมและซานิโอโลก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นอีกด้วยนิโคโล ซานิโอโลนะครับมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงกับทีมสตาดิโอนโอลิมปิโกครั้งแรกตั้งแต่ปี 2018 และเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญของทีมในทันทีและด้วยฟอร์มการเล่นที่ดึงดูดใจจึงได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปก่อนหน้านี้นะครับทั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทอตนัมฮอตสเปอร์ต่างก็เคยส่งแมวมองมาซุ่มดูฟอร์มและสอบถามค่าตัวของนักเตะรายนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นสโมสรมองว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยตัวและนักเตะรายนี้ก็เป็นกำลังสำคัญของสโมสรอยู่นะครับแต่ดูเหมือนว่าณตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ล่าสุดนะครับที่พร้อมจะเดินหน้าคว้าตัวซานิโอโลเข้าสู่ทีมในช่วงหน้าร้อนนี้และลิเวอร์พูลก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางโรม่าเนื่องจากก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยซื้อทั้งตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์และอลิสันเบเกอร์มาในราคารวมกันมากกว่า 100 ล้านปอนด์แต่ก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลคงไม่อยากจ่ายเงินสดในการซื้อตัวนิโคโล ซานิโอโลในราคาเต็มที่ 53 ล้านปอนด์ตามที่โรม่าตั้งราคาขายเอาไว้และมีข่าวว่าทางโรม่าเองก็สนใจอยากจะได้ตัวเดียนโรเรนมาร่วมทีมเช่นเดียวกันดังนั้นจึงคาดการณ์กันว่าการซื้อขายจะเป็นการจ่ายเงินจำนวนหนึ่งบวกกับเดยันโรเรนเพิ่มเข้าไปในสัญญาอีกด้วยนะครับและนี่จะเป็นความเหมาะสมสำหรับทั้งสองฝ่ายหากเขาสามารถรวมกันอยู่ในข้อตกลงนี้ได้โดยก่อนหน้านี้ทางโรม่าพยายามจะเซ็นสัญญากับลอบเรนมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วและลอบเรนเกือบที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรโรม่าแล้วด้วยหลังจากที่ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกรุงมาดริดเมื่อต้นปีก่อนแต่เขาก็ไม่ได้ย้ายเนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปขอร้องให้ลอบเรนอยู่ช่วยทีมต่อไปหนึ่งฤดูกาลแต่ในฤดูกาลนี้คาดว่าเจอร์เก้นคล็อปคงพร้อมปล่อยตัวนะครับเดยันโรเรนออกจากทีมอย่างแน่นอนนะฮะก็เป็นการจ่ายเงินค่าตัวแล้วก็บวกกับเดยันโรเรนเข้าไปนะครับในดีลของซานิโอโล แฮร์รี่วิลสันวางแผนเคลียร์อนาคตตัวเองกับ JK ก่อนจบฤดูกาล แฮร์รี่วิลสันนะครับปีกดาวรุ่งชาวเวลมีแผนที่จะคุยกับเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลอย่างจริงจังเกี่ยวกับอนาคตของเขาก่อนจบฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลอนุญาตให้บอร์นมัธนะครับได้ขยายสัญญายืมตัวแฮร์รี่วิลสันไปจนจบฤดูกาลอย่างไรก็ตามอนาคตในฤดูกาลนี้ยังเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสำหรับวิลสันและนั่นเองนะครับทำให้ดาวเตะวัย 23 ปีหวังที่จะไปขอคำปรึกษาอย่างจริงจังกับเจอร์เก้นคล็อปในเรื่องนี้เพื่อที่จะได้นำมาพิจารณาตัดสินอนาคตว่าจะอยู่กับลิเวอร์พูลหรือเลือกที่จะย้ายทีมท่านี้มีการคาดการณ์กันนะครับว่าอนาคตของวิลสันที่แอนฟิลด์อาจจะยังมีอยู่หากลิเวอร์พูลเลือกที่จะปล่อยเชดันชากิรี่ออกจากทีม แต่หากชากิรี่ไม่ย้ายก็จะเป็นวิลสันที่ถูกขึ้นป้ายขายแทนนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปไม่มีปัญหาหากพรีเมียร์ลีกห้ามดีใจกับลูกทีม เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์อังกฤษออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าตัวเขาเองไม่มีปัญหาหากมีการห้ามการฉลองการยิงประตูกับลูกทีมจากข้างสนามเนื่องจากเป็นหนึ่งในมาตรการในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามการรายงานจาก This is Anfield เราจะได้เห็นว่าอะไรที่พอจะเป็นไปได้บ้างมันไม่เกี่ยวกับตัวผมหรือลูกทีมในเยอรมนีคุณได้เห็นสิ่งนี้เมื่อตอนเริ่มเกมตอนที่พวกเขาทำประตูได้ซึ่งเป็นประตูที่สำคัญพวกเขาฉลองกันแบบธรรมดาธรรมดามากๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และก็ไม่มีใครติดเชื้อจากนั้นอีกด้วย ถ้าเราสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยที่ทุกคนได้รับการเทสทุกๆวันเราก็จะได้เห็นว่าการเฉลิมฉลองนั้นจะได้อนุญาตมากน้อยแค่ไหนและเป็นไปตามปกติหรือไม่ คนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลเหล่านี้ทั้ง 11,000 คนหรือเท่าไหร่ก็ตามได้รับการทดสอบอย่างเข้มงวด ในทุกๆ 2 หรือ 3 วันดังนั้นเราก็ควรจะมีความปลอดภัยเราจะได้เห็นว่าเราสามารถฉลองกันได้ขนาดไหนแต่มันไม่ใช่เรื่องของผมแต่ก่อนที่เราจะทำงานกันและถ้ามีอะไรที่ต้องฉลองเราจะได้รับอนุญาตให้ฉลองกันแบบไหนนั้นมันไม่ใช่ปัญหาของผมมันไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะต้องสนใจมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยเจอร์เก้นคล็อปกล่าว เอียนรัตเชื่อซูเนสมีสิทธิ์ยิ่งใหญ่ทาบเจอร์เก้นคล็อปได้หากยังไม่วางมือ เอียนรัตอดีตกองหน้าระดับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงศึกพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าแกรมซูเนสอดีตตำนานนักเตะและผู้จัดการทีมมีสิทธิ์จะกลายเป็นหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดในโลกหากเจ้าตัวยังรับหน้าที่คุมทีมต่อไปตามการรายงานจากทอล์กสปอร์ตผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์นะครับผ่านงานคุมทีมมา 8 สโมสรนับตั้งแต่แขวนสตั๊ดโดยยุติเส้นทางการทำงานข้างสนามเมื่อปี 2006 หลังจากที่โดนไล่ออกจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สำหรับผลงานของซูเนสในฐานะผู้จัดการทีมนั้นเขาสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ 3 ครั้งเมื่อตอนอยู่กับกลาสโกว์เรนเจอร์ซึ่งเป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของการทำงานพร้อมกันนั้นก็เคยพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เอฟเอคัพคว้าแชมป์เตอร์กิชคัพกับกาลาตาสลาย และเป็นแชมป์ลีกคัพกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ เอียนรัชซึ่งเคยลงเล่นให้กับในยุคที่กุนซือหนวดหินเป็นผู้จัดการทีมที่แอนฟิลด์กล่าวว่าซูเนสมีสิทธิ์ก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดเคียงข้างเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจอร์เก้นคล็อปและโจเซ่มูรินโญ่หากเจ้าตัวได้ทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆเขาเป็นแชมป์ลีกอย่างง่ายดายกับเรนเจอร์เลยคิดว่าเขาอาจจะทำแบบนั้นได้กับลิเวอร์พูลแต่เขาก็มาเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเร็วจนเกินไปเขาเสียผู้เล่นดาวรุ่งและตัวเก่าๆไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วสิ่งที่เขาทำนั้นคือความคิดที่ถูกต้องถ้าแกรมซูเนสยังคงเป็นผู้จัดการทีมอยู่ณตอนนี้เขาอาจจะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับเจอร์เก้นคล็อปเป๊ป กวาร์ดิโอลาและโจเซ่มูรินโญ่เพราะผมคิดว่าเขารู้ว่าเขาทำผิดพลาดมาแล้วเขาจะเป็นผู้จัดการทีมที่น่าทึ่งถ้าเขายังทำงานอยู่เอียนรัชกล่าวกับทอสปอร์ หัวหอกวัย 17 ปีทีมลีกวันกำลังต้องตาต้องใจบิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีก ลิกกี้เจสโจนนะครับเจ้าหนูดาวรุ่งในวัยเพียงแค่ 17 ปีของปีเตอร์โบโลสโมสรในลีกวันของเกาะอังกฤษ กำลังเป็นที่ต้องใจของบรรดาทีมใหญ่ๆในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมอยู่ด้วย โดยจนที่เล่นกับทีมชุดใหญ่ของปีเตอร์โบโลซึ่งซัดไปแล้ว 4 ประตูในการลงสนาม 11 นัดในฤดูกาลนี้พูดถึงข่าวของตัวเองกับทีมใหญ่ๆอย่างภูมิใจว่าการที่ยิงสิ่งนี้ในวัยเพียงแค่ 17 ปีมันเยี่ยมมากเลยนะครับผมอยู่ในตำแหน่งที่ดีในตอนนี้และผมสนุกกับการเล่นฟุตบอลอยู่ดังนั้นมันไม่ได้รบกวนผมหรอกมันก็แค่ทำให้ผมมีแรงกระตุ้นมากขึ้นในการแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างผมคิดว่าตัวเองเหมือนเจมี่ วาร์ดี้ผมเป็นนักเตะในสไตล์นั้น ปีกเฮนรีนย้อนความหลังถึง 5 ปีก่อนที่เคยมาทดสอบฝีเท้ากับหงส์แดง ชิเดล่าเอจูเก้นะครับปีกตัวเก่งของเฮเลนวินสโมสรในฮอลแลนด์พูดถึงประสบการณ์ที่เคยมาซ้อมกับทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลเมื่อ 5 ปีก่อนซึ่งสร้างแรงบันดาลใจอันยอดเยี่ยมให้กับเขาบนเส้นทางลูกหนัง ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนนะครับสมัยที่เอจูเก้อยู่กับเกลิสอะคาเดมี่ในสโมสรไนจีเรียบ้านเกิดเขาก็เคยมีโอกาสได้เดินทางมาทดสอบฝีเท้ากับหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งถือเป็นประสบการณ์ที่เหมือนเปิดโลกทัศน์ให้กับเขาเลย กิเลสนะครับจัดเตรียมชุดแข่งและรองเท้าให้ผม แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นพวกเขาติดต่อกับเอเย่นต์หลายคนให้ หนึ่งในนั้นจัดแจงให้ผมไปที่ลิเวอร์พูลเพราะตอนนั้นผมอายุเพียงแค่ 17 ปีผมก็ได้ซ้อมกับทีมเยาวชนและได้รับอนุญาตให้ทัวร์สนามแอนฟิลด์ด้วยเอจูเก้ย้อนความหลังให้ฟังผมเคยรู้จักว่ามันเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่มากจากในโทรทัศน์ในเวลานั้นผมก็ได้เห็นมันด้วยตาของผมเองผมรู้เลยว่าความฝันของผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นผมกระหายความสำเร็จให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเอจูเก้ก็ได้เซ็นสัญญากับทีมในยุโรปแต่เป็นทีมของวาเลนกาทีมในลีกนอร์เวย์ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับฮีเลนวินในฤดูกาลนี้พร้อมกับฝากผลงานด้วยการทำไป 9 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ก่อนฤดูกาลจะถูกตัดจบเพราะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะฮะ นี่คือสุดข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ
Story I used to hear, to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.